สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับพี่โตโชว์สเต็ปกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีการวิเคราะห์มาให้รับฟังกัน สาม คู่เช่นเคยนะครับ เมื่อวานขอพักไปวันหนึ่งนะ ก็เนื่องด้วยวันพ่อด้วยฮะ จริงๆก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ขอพักไปวันหนึ่งแล้วกันนะฮะ จริงๆติดอุบัติเหตุหลายๆอย่างนะครับ เลยทำให้ไม่ได้มาวิเคราะห์ให้กันฟังฮะ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วครับ อีกเช่นเคยนะ ก็มารับฟังกันต่อได้เลยนะครับไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ไปกันที่พรีเมียร์ลีกครับ วันเสาร์นี้ก็เรียกว่า โอ้โห นี่ก็ คู่เป็นเรียกว่าเป็นแมตช์สำคัญเหมือนกันนะ หลังจากที่ เอ่อ ประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์ก่อนนะฮะ ที่ อาร์เซนอลเนี่ยต้องเจอ โอ้โห โซนบนนี่ซ้อนๆกันเลยนะ อาทิตย์ก่อนเนี่ยเจอเชลซีครับ ส่วนอาทิตย์นี้ครับต้องมาเจอกับท่านของแอสตันวิลล่าครับ ที่ขึ้นมาเป็นที่สามแทนเชลซีแล้วนะครับ ตอนนี้ครับไปดูกันเรื่องตัวผู้เล่นกันก่อนดีกว่าครับ แอสตันวิลล่า โอ้โห ไทรอนมิงนี่ชื่อประจำจริงๆครับ ฝั่งแอสตันวิลล่า ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยครับ ไม่มีมากาเยส ฮาแวตนะฮะ พวกทอสซา อู้ มอสเกล่า แมตช์ก่อน โอ้โห เพิ่งได้ลงก็เจ็บนะครับ พวกซาลิบานี่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อืม แต่เท่าที่เขาวางตัวเนี่ยนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นคู่มอสเกล่ากับฮินกาปีเอนี่ แหมแอบหวั่นๆเหมือนกันนะ ว่าจะเป็นยังไงครับ รอบก่อนนี่เจอกับเชลซีก็แหมมีหลุดๆบ้างเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวก็ทำได้ดีเกินคาดนะครับ แต่นัดนี้คาดว่าจะใช้เยอเคเลสครับมาออกสตาร์ตตัวจริงแล้วสำหรับอาร์เซนอลนะฮะ ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าครับก็คาดการณ์ว่ายังคงเรียกว่ามากันฟูลทีมเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันที่ผลงานที่ผ่านมาครับผมทั้งสองทีมเรียกว่าโหแอสตันวิลล่านี่ตั้งแต่ไป แพ้ให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยแอสตันวิลล่าก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ โอ้โหเรียกว่า แหมมัน เอาเก็บความแค้นเนี่ยที่เคยโดนลิเวอร์พูลเล่นไว้ครับมาเล่นทีมอื่นหมดเลยฮะ ทีมอื่นคงได้แต่พูดว่ากูผิดอะไรฮะ เออ ถ้าแค้นก็ไปลงกับลิเวอร์พูลครับ มาลงกับพวกกูทำไมครับ ผมเรียกว่าฟอร์มดีมากครับช่วงนี้แอสตันวิลล่าครับ จะนอกบ้านในบ้านนี่ แหม ทุกคนต้องหลบทางให้เขาจริงๆครับ หรือทีมนี้จะมาเป็นแชมป์วะเนี่ย ไปดูทางอาร์เซนอลกันบ้างครับ โอ้โห อันนี้ก็ร้อนแรงเหมือนกันครับ ไปไปมาๆเนี่ยฤดูกาลเนี้ยถ้าพี่โตจำไม่ผิดเนี่ยแพ้แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยคืออาร์เซนอลก็ไม่แพ้ใครอีกเลยนะฮะ โอ้โห เจอเชลซีเองก็เสมอนะ แต่นั้นเชล นั้นเชลซีสิบตัวนะครับ นัดที่ผ่านมาก็ชนะได้ตามระเบียบครับ ส่วนนัดนี้ต้องออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่อันดับนี้ใกล้เคียงอะฟอร์มน่ากลัวมาก แต่พี่โตว่าฮะ ไอ้พวกฟอร์มดีๆนี่พี่โตเห็นมาเยอะแล้วฮะ เออ สถิติดีๆอะไรแบบนี้ครับ พี่โตว่า จะไม่รอดนะฮะ อาร์เซนอลเองนอกบ้านถึงบางทีอาจจะมีแผ่วๆบ้าง แต่ พี่โตว่าเขาก็สามารถมีจังหวะฉบฉวยโอกาสอะไรได้ฮะ คาดว่า จะไปคว้าชัยชนะได้นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับคาดว่าเป็นทางเจ้าบ้านครับจะต้องแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับอ่ะไปคู่ที่สองกันต่อดีกว่าครับคู่ที่สองขอไปที่ลาลีกากันบ้างครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นคู่ของบิลเบานะครับจะเปิดบ้านพบกับทางของแอตเลติโก้ มาดริดนะครับโหหลังๆนี้พี่โตรู้สึกว่า แอตเลติโก้มาดกับแอตเลติโก้กับบิลเบาเนี่ยพี่โตเลือกมาบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็แอตเลติโก้ครับอันดับสี่ครับส่วนอ่าฐานะของบิลเบาเนี่ยเป็นอันดับที่แปดของลีกนะครับ เรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเจ็บเนี่ยตัวที่เจ็บเนี่ยมีพอๆกันสามคนแต่ โอ้โหทางด้านของ ใครล่ะโอ้โหทางด้านของ บิลเบาเนี่ยดูจะมีผู้เล่นที่อาจจะลงสนามไม่ได้เนี่ยเยอะกว่านะครับอืมแต่ดูทาง แอตมาดริดแล้วน่าจะไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากนะดูที่กระทบน่าจะมีแค่พวกแบบมาร์กอสยอเรนเต้อะไรแบบนี้ครับส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลุยครับพวกอัลวาเรสพวกซิโมซิซิมิโอเน่อะไรแบบนี้นะครับ ไปดูเรื่องผลงานที่ผ่านมากันบ้างดีกว่าครับทางด้านของบิลเบาเนี่ยโอ้โหมีครบรถเนี่ยแต่ส่วนมากจะหนักไปทางแพ้นะครับเออแต่เรียกว่ากับการเจอทีมใหญ่เนี่ยส่วนมากบิลเบาจะไม่ค่อยรอดนะเรียกว่ากับ การเจอบาร์เซโลนาก็โดนไปสี่นะถ้าเป็นเกมเยือนฮะส่วนล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเจอกับท่านของเรอัล มาดริดครับก็โอ้โหโดนไปถึงสามนะครับโอ้โหอาการหนักเหมือนกันนะเนี่ยบิลเบาเนี่ย ไปดูทางด้านของฟอร์มแอตมาดริดกันบ้างครับโอ้โหฟอร์มดีรัวๆครับมีแค่นัดล่าสุดนะฮะที่เจองานหินครับเป็นเรียกว่าน่าจะจ่าฝูงมั้งตอนนั้นเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยครับก็แต่เป็นเกมเยือนนะนะครับจริงๆก็ทำได้ค่อนข้างดีในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังก็ไม่รอดไปตามระเบียบนะฮะเจอกับจ่าฝูงแบบนี้ครับก็พ่ายแพ้ไปแต่นัดเนี้ยเจอกับทีมที่ระดับค่อนข้างเรียกว่าระดับ อ่าเป็นรองกว่านะครับพอเจอกับทีมรองแบบนี้พี่โตคาดว่าตราหมีไม่น่ามีปัญหาครับคาดว่าจะออกที่ทีมเยือนอีกแล้วครับแต่ขอแค่สองประตูก็พอแล้วกันนะเออนะเป็นเกมเยือนด้วยนะฮะให้เรียกว่าไว้หน้าเจ้าบ้านกันซะหน่อยละกันนะครับแล้วก็ไปกันที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับคู่ซ้ายขอไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้ก็พี่โตเลือกมาอีกแล้วฮะทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นในห้างยาครับแม่นัดที่เราดันไปสวนเขาเขาเลยตบ ทางด้านของดอร์ทมุนด์โชไปนะครับเออนัดนี้ส่วน อันนั้นเนี่ยจะเจอกับเอาส์บวกนะครับเออแล้วก็แข่งในบ้านเอาส์บวกด้วยนะครับ ไปดูเรื่องผลงานที่ผ่านมาของอ้าวไปดูตัวตัวผู้เล่นก่อนสิขออภัยครับเอ่อเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โฮ ทางด้านของเลเวอร์ก็ยังคงเจ็บเยอะอยู่นะครับหลายๆคนแต่อย่างน้อยมีทางด้านของกริมาลโดกลับมาแล้วครับก็คาดว่าน่าจะไม่ประสบปัญหาอะไรมากมายนะครับ ไปดูทางด้านผลงานของทั้งสองทีมที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ทางเอาส์บวกก็แน่นอนฮะ อันดับท้ายๆแบบนี้ครับ ก็จะหนักไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่ครับ แต่ก็มีพอมีชนะให้เห็นอยู่บ้างนะครับ แต่หลักๆเนี่ย โอ้โห อันดับมันก็การันตีฟอร์มนะนะครับ จริงๆมันต้องเป็นฟอร์มการันตีอันดับสินะครับ ก็ว่ากันตามนี้ชัยชนะก็ไม่ค่อยมีให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเอาส์บวกนะครับ ไปกันที่ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างดีกว่าครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครได้ดูพี่โตบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่า เอ่อ ฟอร์มดีมาก็เยอะนะ อาจจะตอนแรกเนี่ยมีพลาดแค่ตอนเจอบาเยิร์นนะ แต่ล่าสุดนี้ก็มีพลาดในการเจอดอร์ทมุนด์ได้ <chuckles> ดอท พลาดกับการเจอดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็แหมไปเอาคืนได้ในบอลถ้วยนะครับ แหมเรียกว่า แผล แหมแผล แผลยังสดๆเนี่ยขอเอาคืนซะหน่อยครับ เรียกว่าบุกไปตบดอร์ทมุนด์ได้บ้างครับ หลังจากโดนดอร์ทมุนด์ตบในบ้านครับ ปกติก็มีแต่บ้านใครบ้านมันเนี่ย อันนี้บ้านใครบ้านมันตายที่บ้านตัวเองนะครับ เออ เรียกว่าคาบ้านกันไปนะครับ อ่ะ คู่นี้พี่โตว่าจริงๆเนี่ย เราฟอร์มของเอาส์บวกเนี่ยเจอกับทีมใหญ่อะไรก็น่าจะไม่รอดครับ แต่ พี่โตว่า อืม อาจจะให้น้อยๆก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเลเวอร์อาจจะเพิ่งเรียกว่าเพิ่งฟื้นมานะครับ เอาไปเบาๆก่อนแล้วกันนะฮะ จริงๆไม่ ไม่ค่อยอยากก๊อปสกอร์คู่อื่นครับ เลยออกมาเป็นแบบนี้ใครคิดว่าเยอะกว่านี้ก็นะ ตามที่ ความเห็นของตัวเองเลยแล้วกัน แต่พี่โตขอให้ไว้เท่านี้แล้วกัน สงสารเจ้าบ้านมัน <chuckles> แต่ใจคิดว่าอาจจะมีเยอะกว่านี้แหละนะครับ แต่ให้เท่านี้พอละกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ ไงก็ฝากกดติดตามพี่โตกันไว้ด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับพยายามกลับมาต่อเนื่องเหมือนเดิมนะ อาจจะมีขอหยุดไปบ้างด้วยอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับ ยิ่งใครเป็นสายลงสนามเนี่ยนะครับ ก็มาไปลงสนามด้วยกันได้ครับ จะพร้อมพี่โตหรือจะสวนพี่โตก็ได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์เนี่ยมีทิศทางให้ลงสนามกันนะ หรือว่าจะพิมพ์ตามมุมขวาล่างนี้ก็ได้เลยนะครับผม ในการเข้ากลุ่มต่างๆสามารถสอบถามจากน้องแอดมินได้เลยนะครับผม แล้วก็นะช่วงนี้อาจจะมีไม่ชัวร์บ้างฮะ ยิ่งล่าสุดเนี่ยโอ้โห ยับยุยี่ฮะ โอ้โห ใครสวนได้สวนนะครับ เออ โห ความแน่นอนเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลนะฮะ ไม่งั้นนี่โอ้โห ใครมาเล่นนี่ก็รวยล้นฟ้ากันไปหมดเลยฮะ สุดท้ายก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับ ไม่งั้นเขาคงไม่เอามาให้เราได้ร่วมสนุกกันแบบนี้นะครับ ไงวันนี้ก็พี่โตขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ